สบายดีพี่น้องพอๆกับช่องบ่าวชัยคือเก่าสวัสดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน หลังจากที่เราใส่บาตรเรียบร้อยเอากินขนมจีนพี่น้องหรือว่าข้าวปุ้นบ้านเฮา ข้าวปุ้นข้าวเปียกนะได้ข้าวปุ้นอีกเลย
คือกระเทเนาะ
เสื้อหมดสามนะอู้ขากแล้วเสื้อหมดสามนะ
เชื่อมันตามหรือบ่
มึงดูผักคนนี้เนาะ
แซ่บอยู่แล้วนะได้ก็
แค่แค่เอาให้บ่
กระปุ้นกระทายได้มั้ย
ไอ้
เอ้ใส่กันนี่ห้อย
กดไว้อยู่เฮ้ย น้ำมีมันกันเลย
มาลังระเบิด
มันยังหมดอันอย่างเต็มบุกคืออยู่
ยังมันยังไม่มีผักกะหล่ำเอาหมดเลย
บ้านนี้เนี่ยนี่หมามือ นี่ แกงแม่จะพอจะได้แล้วนู่
กินแกงก็วายได้
กินกับปุ้นพี่น้อง โมนั่นทำเฮซาไป
กระปุ้นเบิดกระปุ้นเบิดกระปุ้นไม่ได้
น้ำมาได้น้ำมาได้
มาพี่น้องมากินแกงอุจจาระเล็ก แกงก็วายแกงก็วาย
มันหยุดเลย
นี่แหละ
มันจะป้ากระปุ้นได้
เขากินจริงก็ได้จะมีตายหัวตายหิว ไว้ก่อนคุณตายกันไว้ก่อน
มันนี่ถ้ามันเปื้อนมันไปนั่งม่งมือมัน นั่นแหละ
น้ำมาเด้อ
มันเป็นกินกับพวกนี้ได้ปนได้แก้ว
มันเป็นอ้ายบ่
มันได้ปนได้แก้วกินกับปนนึงครับ
ช่วงว่าง
เลือกแข่งคือ โอ้
ค่อยห้องก่อน จ้ะ ก่อนแล้วพอเนาะ คนเหมือนมันเลยโอ้โห
หยุดเนี่ยขึ้นมานะตัวน่ะ มึงรู้จักรู้
เกลือกลาง
เอา เอาไปให้หน่อย
จ้า
มาโบงนะ นั่นเนื้อระวังเด้อระวังโหไปโหมันได้
โอ้ไปโอ้มัน
อายุมันตื้อโหตื้อตัวแก่เลยยาวโหมัน
ข้าวศึกษาเหรอ แล้วจะสู้พวกเราไหม เออ อืม เล็กกี่เล็กนะ
เนี่ย
กินแล้วก็ยาป่ะ
คือ
แซ่บแซ่บพี่น้อง
อุจจาระ
กินได้พวกขับรถไกลเลย
เอาแล้วทางนี้กำลังล่อมันมาบังกล้อง
เอออย่าไปบินได้สักกล้องเลย
ว่าโหขึ้นก้นเตอ
เรายอดซื้อเลย
เป็นตาหักได้บ่
มาเวลากลางเลยแต่ว่า ไปมันชนะของทุกคนผู้เดียวเลย
อันนี้นะอุ่น
มีเครื่องเบิก เออ หมอแก้วมันก็ต้องพักนะ ยอมมาได้นะกินแล้วมันว่าง รีบก่อน ลาป่าเนี่ย
ครบเหรอ บอล ครบเลยบอล จะตั้งกล้องมาเลย
มาเมื่อ ใช่
ได้ได้กินข้าว
ไปทางโลกไปทางโลก ยกขึ้นนอกมาแล้ว แกงงูแกงงูไว้แกงงูไว้ แกงเปลี่ยนลาย จะลาเล็กมันก็ต้มอยู่สองมือมันได้จะได้มาแกง
อ๋อไปนั่งนี่กับบัง เออ
ค่อยหันได้
เงยเย้ย งานนี้มีเฮ
ไปเบิ่งคักๆนั่งคักกันเลยนะ
อะไร ก็เราจะย้อนห้าหลง
คุณก็ยังไม่กินครับ ข้าวก่อน
น้ำปลากุ้งเจ้าของยังพัก
เอออิ่มก่อนแล้วเดี๋ยวนี้กระปุ้นจะมีหมดเลย
มา
กระปุ้นจะ
ข้าวมีเปลี่ยน ตอนนี้ข้าวยังคาคอย
บ้าน บ้านเขานั่นน่ะมีเรื่องนั่งผู้เฒ่าอยู่เบิ่งเขาดินไผ่เนาะ อยู่นักตี มานั่งอันยืนเพอเด็กเด้อเนี่ยเบิ่งเขาดิ
มา
มันมันหักตะลาเรา ลาลาแล้วแข็งร้อนนี่ลงไปแล้วเลิก
ไปกันเนาะ ผู้หนังนี่
ผู้นั่งดิ้นลงไปได้เป็นไปเลย
โอ้โห แจ็บบ่กูยืนเบิ่งไปแกงร้อนกับหมู
ว่าปืนเต็งหัก
มีเอามีมีจะขังไปเลยเนาะ แทนที่ผู้หนังดิ้นมันเริ่มมันเจ็บ
ว่าปืนเต็งหักกำลังจะหักเอาเอาตอนนี้
มาเพิ่น
มันก็แข็งอยู่
โอเคอร่อยมาก โอเคแล้ว
แล้วเรื่องโอคานะ
ดอกกระเจียวด้วยเนาะ มาน้ำเบิ้งฮะเอานี่หรอก
กินกับคนก้อนเดียว
เช้านี้เห็น
ปากปากไปเลยปากดูไปเบิ้งฮะเอานี่ละ
ดอกกระเจียว
ก็เลือกจะลุก
ลงแดดเลยนะ แล้วเรื่องโอคาเนาะ
ได้ ไม่แต่หลังมาก ยังฮะโอ้ยไว้ไปทันแล้ว
โทรหาโทรหานี่เหรอ
โอ้เอ็ดเพื่ออะไรจะกินน้ำมันพูนี่
เดี๋ยวก็ลงมานี่แล้ว
ห้า เนี่ย ดูห้า คนมีข้าว
กินไป มันมีข้าว
ยังมีค่ายัง กินไว้มันมีค่า
กิน
กินอันนี้เชื่อผมไม่ได้ข่าวก็ได้
เฮ้ยเขาจะไปเอาตู้แล้วบัดนี้
กินกับกล้อง
ตู้อยู่บ้านหาผู้ใด
โอ้ยอีกกล้อง
เออ
ซื้อมาอะไรอย่าง
จะกลับไปเอาอยู่บ้านปุ๊บ เปิดโด
ตู้มีดัง นั่นเด้ไม่เห็นมอเหล่าจมอยู่ไปทางเรือจมตั้งแต่ตู้เลยเราจม
เออ ฮะ คือปั้นเขาปั้นหน่อยแท้
ดูสิก็อยู่งานชุด มันก็บุญ
มาอยู่ๆ
เดี๋ยวจะอยู่ได้แต่ไม่ใช่มือ เออว่าจะอยู่ นั่งไม่ไงไงจะเหมือนเนี่ย
ขวามือใช่บ่
มันท่อมกับมีต้มโหมันก็
ต้มแล้วต้มมือเขากำลังต้ม
ต้มเหรอแบบเหมือนต้มอยู่ เขาจะต้มจะสองคนซื้อเขาจะมือ นี่เขาชนอยู่ต้มโอ้ยโอ้ยฮะผม ถามมั้ง
โอ้ตัวมีเมืองเขาแก้มันก็ได้หมด
มือจะได้บอก
อืมหมดแล้ว เขาจะไปตามที่ตัวยุ่งเมื่อคืนนี่ ว่าจะโตขึ้นใหม่อยู่วะ จะขึ้นมาแล้วลอง
เล่นบัตรพอดี
นี่มึงคน
ที่มาไม่ทราบ
แล้วไปฮะ บ้านตัด
ดีมันแล้วจะไปเบิ่งกันเลย
แหม ขึ้นมาทำบุญเขาก็เลยไป
บ้าเจอเฮว
แล้วนะบ่ เอาหนังเราเปิดกล้องแล้วเบิ่งคนที่เท่าใดผมว่า
ใกล้
ไปคนคนใดคนมาเจอมันเหรอ อืมผู้บ่าวมันหลายเลยว่ะผู้จัก
คนเนาะ
มีเพื่อน
ได้เลยออกกล้องอยู่ไหน
เวลานั้นเด้อ
รู้อันเขาอันเด็กเขาหลายกันนะ
เออ
จะจอยนะ
มันอยากคอยบ่
เวลาหัวหลาย
คนไหนเหรอคอยไปเจอเปิดมึงดูเหรอ
กล้องไว้ก่อนทุกคน
เบิ่งเบิ่ง
ซักนะเปล่า
เบิ่งท่าทางเราก็ร่อนดีเขาก็จะได้
อ้ายเอาบ่นี่อ้าย น้ำเพิ่งเดือนห้าได้นี่
โอ้
เพิ่งเดือนห้า อืม
ก็มาเดินห้าบอ
เฮ้ยมันจะนั่นตัวเงียบเงียบตัวอยู่
เพิ่งเดือนห้ามันมี มี
เด้าเก่งแล้ว
มีได้แม่ลงคือเพิ่งอันนั้นได้
เอามาบ้านเขาเอาไปดูว่ากับโต๊ะอยู่ตัวเป็น
แม่น้อย
ว่าเขาเพื่อวะ
ตาเด้าครับ
โต๊ะมันเงี้ยเงี้ย
โอ้ยมีว่าท่าเด้าแล้ว
ตี
เปิดอีกจ้า
เพื่อนนี่แหละ
กันเปิดแล้วเปล่าว่า
เขาเอาหยอกกันพี่น้อง มาโน่หมดกัน
ใส่ขมวนคือกัน
กินกับปุ่นนะเนี่ยมันมีหมดเลย
พูดก่อนอยู่เยอะหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยยังเยี่ยมหมด เดี๋ยวว่าหมด
ถ้ากิน
มาหมดจาก
อยู่ปลาเข้า
ข้าวเลยเรื่องกินข้าว
ยอไปยอเว้นบ่ รถจะ
นั่นแหละนะ ไหวนะ กูว่าเหงาเด้อ
ว่าเดี๋ยวว่าโหดบ้าน
เราจะมัวต่างๆบ้านเราหน้า ไม่เอาต่างๆจะไปโซ่
เอาก็ไปอยู่นะแต่ยังพอนะ
พูดแล้วไปเนาะ
กินแล้ว
ถ้าไปก็มูไปเลยยอมคนเดียว มีได้มูได้ปัว
ยอมมาพี่เลย
เออยอมมาพี่
ไปมันได้วะได้ได้ห้า คนเดินหลับปลายัง โอ้น้ำก็ย้อน
สองจับผมหมดเลย
กินเพื่อนได้ค่ายมันใช่มากินนะ
เนาะ
ได้ค่ายมันใช่มากิน
ใครเนี่ยเนาะ
ก็เดี๋ยวถูกไข่แค่ปอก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 
ย
มันจะมาถามหาที่นั่นที่ผักกันซอยกินมันละหวาน
ต้มกระดูก
ที่ผัดป้านมาผักกันซอยกินอยู่ยังยังบันนี้ผัดมาตามหาที่
เครื่องมืดขาโต๊ะอยู่
ผักลาบเลยนะเดี๋ยวบอก
เขาเลือกทำมาที่
ไปยอเอาไปยอเอา บอกไปยอเอามา
ไปยอ
มึงได้ห้ามานะ
ไปยอปลาเข้า ปอน้ำมันกัน
เลือตามมาบอกห้านาที
ไปยอมาแล้วจัด
เรื่องของลิงนะ
แค่บ่จะมีกินทั้งกูจะพอนะ
โอ้ยกูอิ่มละ
ว่าแล้ว
ก็เห็น เห็นหมด กดแล้ว
ปลาสวัส
เรียบร้อย
กินแล้วพอนะ